สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้จะให้ชม หลวงพ่อปานนะครับอาจจะเป็นคนละพิมพ์กันนะครับ คนละพิมพ์ทรงกันนะ แต่ว่าจะเทียบให้ดูเนื้อนะครับระหว่างของแท้และของเก๊นะครับเช่นเคยครับซ้ายมือนี่เป็นของเก๊นะครับเห็นไหมเขาทำดูเก่าไหมล่ะ เห็นไหม ถ้าตาคุณบอกคุณดูเก่าเก่งเนื้อดินเนี่ยเนี่ยคุณเจอเก๊เข้าไปอย่างเงี้ยเป็นไง นะก็เสร็จเหมือนกันเนี่ยของแท้เป็นงี้ ของแท้เนื้อจะออกไปทาง คล้ายๆขุนแผนบ้านกลางนะครับเนื้อออกส้มแดงๆนิดนึงนะครับ ออกส้มๆแล้วก็เนื้อล้วนเป็นเม็ดทรายนะครับมีทรายผสมอยู่เยอะนะครับ ส่วน พระของเรือสีลิงดำเนี่ยหัวจุกตรงเนี้ยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ของแท้เนื้อจะออกเรียบๆเหมือนกับเนื้อมันปูฮะเนื้อมันวาวนะครับจะไม่เหมือนหลวงพ่อปานนะ ก็คือสององค์นี้เขาเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานนะครับ ก็จะสร้างพระเหมือนกับที่ผมบอกนะลูกศิษย์ก็มักจะสร้างพระเลียนแบบอาจารย์เหมือนหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังก็สร้าง เลียนแบบสมเด็จโตอะไรเงี้ยหลวงปู่ภูเงี้ยนะ อันนี้จะซ้อนกล้องให้ดูชัดๆนะดูเนี่ยของเก๊ดูดีมากอ่าดูดีมากเลยถ้าคุณไม่เคยเห็นของแท้คุณก็คิดว่าองค์นี้แหละแท้ ครับแต่ของแท้เป็นอย่างนี้ฮะ เนื้อออกส้มๆนิดนึงนะครับแล้วก็ ล้วนไปด้วยทรายนะครับมีทรายเป็นส่วนผสมเยอะนะครับ ก็จะเหมือนพระเนื้อดินบ้านกลางอะไรพวกนั้นแหละนะครับแต่บ้านกลางสีจะแดงกว่านี้อีกนะ จะไม่ออกส้มอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ใช่แบบองค์ซ้ายมือที่ออกน้ำตาลน้ำตาลนี่ไม่ใช่นะครับเนี่ย นะทำเห็นไหม หัวจุกเป็นสีดำเนี่ยผมบอกนะครับแต่จริงๆเขาตั้งใจจะทำให้เป็นหลวงพ่อปานเพราะพิมพ์เนี่ยเป็นของหลวงพ่อปานนะฮะไม่ใช่ของฤาษีลิงดำ นะครับอ่า นะครับก็ มูลค่าเล่นหาตอนนี้ก็ เอ่อ เจ็ดหลักอัพนะฮะเจ็ดหลักเจ็ดหลักถึงแปดหลักเลยล่ะหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับพิมพ์ต่างๆโดยเฉพาะพิมพ์เนี้ยนะครับพิมพ์ หนุมานเนี่ยก็ค่อนข้างหายากนะครับครุฑกับหนุมานนี่ก็หายากส่วนมากแล้วจะเป็น พิมพ์ไก่หางพวงเนี่ยเยอะนะครับจะเจอเยอะคือความหมายของพิมพ์แต่ละพิมพ์ของหลวงพ่อปานเนี่ยเขามีความหมายนะฮะว่าถ้าเกิดครุฑเนี่ยทรงขี่ครุฑเนี่ย ก็ต้องเป็นพวกราชการห้อยจึงจะเหมาะนะครับส่วน ไก่หางพวงไก่เบรกนี่ก็จะเป็นพวกเกษตรกรชาวนาชาวสวนห้อยก็จะเหมาะอะไรเงี้ยนะครับเป็น ทริคของเขานะครับ แล้วก็มีเป็นปลาหมอ